สายฝนโปรยเบาๆลงบนถนนหน้าร้านอาหารเก่าแห่งหนึ่งในย่านเงียบของกรุงเทพ กลิ่นข้าวผัดลอยอบอวลในอากาศ เด็กชายวัยเจ็ดขวบยืนอยู่หน้าเตา มือเล็กๆจับตะหลิวอย่างมั่นใจเกินวัย เสียงน้ำมันกระเด็นแตกกระทะดังฉ่า แสงไฟจากเตาเรืองรองสะท้อนบนใบหน้าเล็กนั้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสมาธิและความตั้งใจ ทุกการขยับมือช่างแม่นยำราวกับผ่านประสบการณ์มาหลายสิบปี ข้าวเริ่มเปลี่ยนสีเป็นทองอร่าม กลิ่นซอสหอมหวานผสมกลิ่นกระเทียมไม่จางๆ ชายร่างสูงในชุดสูทดำเดินเข้ามาเงียบๆ เขาเป็นซีอีโอผู้มั่งคั่งที่เพิ่งผ่านวันที่ยากที่สุดในชีวิต ดวงตาของเขาแดงเรื่อ เสียงฝนข้างนอกทำให้บรรยากาศเย็นเฉียบ เขานั่งลงที่โต๊ะไม้เก่าๆ เด็กชายเงยหน้ามองเพียงแวบเดียวก่อนส่งจานข้าวผัดให้ เสียงตะเกียบแตะจานเบาๆ คำแรกที่ชายคนนั้นตักเข้าปากทำให้เขาชะงัก รสชาติอบอุ่นแปลกประหลาดเหมือนเคยกินที่ไหนมาก่อน กลิ่นหอมนี้ความรู้สึกนี้มันเหมือนในอดีตเมื่อหลายปีก่อน มือของเขาสั่นเล็กน้อย ภาพในหัวเริ่มพรั่งพรูขึ้น เสียงหัวเราะของหญิงคนหนึ่งที่จากไป และเด็กทารกที่เขาไม่เคยได้อุ้ม เขามองเด็กชายตรงหน้าอีกครั้ง เสี้ยวหน้าแววตาเหมือนใครบางคนจนใจเต้นแรง เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนโลกภายนอกหยุดนิ่ง เพียงเขากับเด็กคนนั้นและจานข้าวผัดร้อนๆบนโต๊ะ ใครสอนหนูทำข้าวผัดแบบนี้ เสียงของชายคนนั้นแผ่วเบา เด็กชายยิ้มเล็กน้อยตอบเรียบง่าย แม่บอกว่าพ่อชอบกินแบบนี้ครับ หัวใจของชายคนนั้นหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงเตาไฟดับลงพร้อมควันจางๆที่ลอยขึ้นสู่เพดาน เขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน สายตาของเขาเริ่มพร่ามัวทั้งจากน้ำตาและแสงไฟที่กระพริบ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นไกลๆ ในวินาทีนั้นความจริงบางอย่างเริ่มชัดเจนในใจเขา เด็กคนนี้อาจไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาอีกต่อไป อาของชายคนนั้นเริ่มสั่นแรงขึ้น เขามองใบหน้าเล็กตรงหน้าอีกครั้ง รอยยิ้มที่อบอุ่นนั้นเหมือนหลุดออกมาจากความทรงจำ รอยแก้มรอยคิ้วทุกอย่างเหมือนคนที่เขาเคยรักจนหมดหัวใจ เสียงฝนข้างนอกเริ่มกระหน่ำแรงขึ้น กระจกหน้าร้านสั่นสะเทือนเบาๆ เด็กชายยังยืนอยู่ตรงนั้นไม่หวาดกลัวแม้แต่น้อย แววตาเขามีเพียงความซื่อและความผูกพันแปลกประหลาดที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก แม่ของหนูเธอชื่ออะไร คำถามนั้นหลุดออกมาอย่างแผ่วเบาแต่หนักแน่น เด็กชายวางตะหลิวลงช้าๆแล้วตอบเบาๆ แม่ชื่อแอนครับ เธอบอกว่าพ่อทำงานอยู่ไกลมาก หัวใจของชายคนนั้นแทบหยุดเต้น ชื่อที่ไม่ได้ยินมานานหลายปีกลับมากระแทกจิตใจอย่างแรง ภาพผู้หญิงคนนั้นในความทรงจำปรากฏชัดขึ้นราวกับอยู่ตรงหน้า เขาหลับตาแน่นความทรงจำเมื่อเจ็ดปีก่อนแล่นผ่าน วันที่เขาเลือกจากไปเพราะเชื่อว่าผู้หญิงที่รักทรยศ วันที่เขาไม่เคยได้ฟังคำอธิบาย และวันที่เขาทิ้งทุกอย่างไว้รวมถึงลูกในครรภ์ที่เขาไม่รู้ว่ามี เสียงช้อนกระทบจานดังแผ่วๆเด็กชายตักข้าวผัดเข้าปากยิ้มบางๆแล้วพูด แม่บอกว่าถ้าได้เจอพ่อให้ทำข้าวผัดนี้ให้กินครับเพราะมันคือสูตรของพ่อ น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนจนชายคนนั้นต้องกลืนน้ำตา เขาลุกขึ้นช้าๆเดินเข้ามาใกล้ มือใหญ่สั่นเทาก่อนจะยื่นออกไปแตะหัวเด็กเบาๆความอุ่นของผิวกายเล็กนั้นไหลเข้าสู่หัวใจเขา ราวกับทุกบาดแผลในอดีตถูกเยียวยาด้วยมือเล็กๆนั้นเอง ข้างนอกฟ้ายังคงร้อง แต่ในใจของชายคนนั้นกลับเงียบสงัด เขาก้มลงมองลูกตนเองครั้งแรกในชีวิต และรับรู้ได้ในทันทีว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝนค่อยๆเบาลงเหลือเพียงละอองบางๆเคล้ากับกลิ่นข้าวผัดที่ยังอุ่นบนโต๊ะ เด็กชายมองขึ้นมาดวงตาใสบริสุทธิ์สะท้อนเงาของชายตรงหน้า พ่อชอบไหมครับ เสียงเล็กนั้นสั่นนิดๆราวกับกลัวคำตอบที่จะตามมา ชายคนนั้นกลืนน้ำลาย เขาไม่อาจพูดได้ในทันทีเสียงในอกดังแรงจนอึดอัด น้ำตาที่กลั้นไว้เอ่อขึ้นจนมองเห็นเป็นประกาย เขาพยักหน้าช้าๆก่อนจะพูดด้วยเสียงแผ่วเบา พ่อชอบมากข้าวผัดของลูกอร่อยที่สุดในโลก คำพูดนั้นทำให้แววตาเด็กชายสว่างวาบ ริมฝีปากเล็กยกยิ้มอย่างโล่งใจ แต่ในรอยยิ้มแฝงด้วยความคิดถึงบางอย่างที่เด็กคนหนึ่งไม่อาจอธิบายได้ เสียงเปิดประตูดังเบาๆจากหลังร้าน หญิงวัยกลางคนในชุดกันเปื้อนสีซีดเดินเข้ามา เธอชะงักเมื่อเห็นชายในชุดสูทยืนอยู่ข้างลูก ในวินาทีนั้นสายตาของทั้งสองสบกัน เวลาเหมือนหยุดนิ่ง คุณเธอเอ่ยเสียงแผ่วเหมือนต้องกลืนคำพูดที่ตามมา ชายคนนั้นมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทั้งตกใจทั้งเสียใจทั้งดีใจที่ยังเห็นเธอยืนอยู่ตรงนี้ ฝ่ามือของเขากำแน่นก่อนจะคลายออกอย่างช้าๆผมไม่รู้เลยว่าคุณยังอยู่และมีลูกด้วยกัน น้ำเสียงนั้นสั่นพร่าเต็มไปด้วยความสับสน หญิงคนนั้นหลบตาน้ำตาเริ่มไหลลงอาบแก้ม ฉันพยายามจะบอกแต่คุณจากไปเร็วเกินไป เด็กชายมองทั้งคู่สลับกันไปมา ความเงียบในร้านแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เพียงเสียงฝนตกแผ่วเบาที่กลายเป็นจังหวะของความจริง ชายคนนั้นก้าวเข้าใกล้หนึ่งก้าวดวงตาจับจ้องลูกอย่างมั่นคง ตั้งแต่วันนี้พ่อจะไม่หนีอีกแล้ว เสียงของเขาหนักแน่นจนเด็กชายเผลอยิ้ม หญิงคนนั้นยกมือปิดปากน้ำตาไหลไม่หยุด แต่ในหัวใจของทุกคนมีเพียงความอุ่นที่เริ่มกลับคืนมาอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้งในระยะไกล แต่คราวนี้ไม่มีใครรู้สึกกลัวอีกแล้ว เพราะในร้านเล็กๆแห่งนี้ ครอบครัวที่แตกสลายได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างช้าๆเด็กชายเดินเข้าไปใกล้ชายคนนั้น มือเล็กๆเอื้อมไปจับปลายนิ้วของเขาเบาๆสัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่กลับทำให้หัวใจของชายผู้เป็นพ่อแทบละลาย ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างเหมือนกลับไปเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอีกครั้ง พ่อจะอยู่กับหนูจริงๆเหรอครับ เสียงเล็กเอ่ยถามพร้อมแววตาเปี่ยมความหวัง ชายคนนั้นย่อตัวลงให้อยู่ในระดับสายตาเดียวกัน เขาพยักหน้าอย่างมั่นคงน้ำเสียงหนักแน่นราวคำสาบาน พ่อสัญญาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อจะอยู่ตรงนี้ เด็กชายยิ้มทั้งน้ำตาดวงหน้าเปื้อนคราบข้าวและน้ำมันจากการทำอาหาร แต่ในแววตานั้นมีเพียงประกายของความสุขบริสุทธิ์ หญิงคนนั้นยกมือปาดน้ำตาพยายามกลั้นเสียงสะอื้นที่ไม่อาจห้ามได้ เธอมองสองพ่อลูกกอดกันตรงหน้า ภาพนั้นทำให้หัวใจที่เหนื่อยมานานอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เสียงฝนด้านนอกค่อยๆจางไปเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นที่อบอวลทั่วร้าน ไฟนีออนเก่ากระพริบแผ่วเบาส่องแสงสีส้มอบอุ่นทั่วห้อง ชายคนนั้นลุกขึ้นมองรอบร้านอย่างครุ่นคิด โต๊ะไม้เก่าที่มีรอยไหม้จากกระทะ ภาพวาดของผู้หญิงที่หัวเราะอยู่กับเด็กเล็กบนผนัง ทุกอย่างเรียบง่ายแต่กลับเต็มไปด้วยชีวิต ที่นี่คือบ้านของลูกสินะ หญิงคนนั้นพยักหน้าช้าๆใช่ค่ะที่นี่คือทุกอย่างของเรา เขามองหน้าเธอแล้วพูดเสียงนิ่งแต่หนักแน่น งั้นจากนี้ไปที่นี่จะเป็นบ้านของเราทั้งหมด คำพูดนั้นทำให้หญิงคนนั้นชะงัก แววตาเธอสั่นระริกเหมือนคนไม่แน่ใจว่าจะเชื่อดีไหม แต่เมื่อเห็นสายตาแน่วแน่ของชายคนนั้นน้ำตาก็ไหลอีกรอบ เด็กชายหัวเราะเบาๆพลางโผเข้ากอดทั้งคู่ เสียงหัวเราะเล็กๆดังกลบเสียงฝนที่เริ่มตกพรำอีกครั้ง กลิ่นข้าวผัดที่เย็นลงแล้วยังลอยอบอวลอยู่ในอากาศ และในค่ำคืนนั้นร้านอาหารเล็กๆกลับเต็มไปด้วยแสงแห่งความอบอุ่นอีกครั้ง หลังจากเสียงหัวเราะจางลงความเงียบอันนุ่มนวลก็เข้ามาแทนที่ ไฟในร้านส่องแสงอบอุ่นจับต้องได้ ชายคนนั้นหันไปมองป้ายชื่อที่แขวนอยู่เหนือเคาน์เตอร์ ตัวอักษรไม้เก่าที่ถูกขัดจนลอกเขียนว่าข้าวผัดบ้านเรา เขายิ้มจางๆแล้วเอ่ยเสียงเบา ชื่อร้านนี้คุณตั้งหรือแอนตั้งไว้ก่อนจากไป หญิงคนนั้นตอบพลางเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อนแอนเป็นคนตั้งค่ะเธอบอกว่าข้าวผัดคือจานที่เชื่อมทุกหัวใจในบ้าน คำพูดนั้นทำให้เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ความทรงจำเก่ากลับมาชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เสียงหัวเราะของหญิงสาวในครัวเล็กๆกลิ่นหอมของข้าวผัดที่เธอเคยทำในคืนฝนตกเหมือนวันนี้ ชายคนนั้นหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นข้าวผัดเดิมที่เขาเคยลืมกลับมาพร้อมกลิ่นของบ้าน เขาหันมองลูกอีกครั้งเด็กชายยืนข้างเตา ในมือยังถือช้อนตะหลิวที่ใหญ่เกินตัวแต่ท่าทางนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ลูกอยากทำร้านนี้ต่อไหม เด็กชายพยักหน้าทันทีดวงตาเต็มไปด้วยแสงแห่งฝัน อยากครับหนูจะทำให้พ่อกับแม่ได้กินทุกวัน ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะที่ห่างหายไปนานหลายปี หญิงคนนั้นยืนมองภาพตรงหน้า เธอรู้ดีว่าเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จากชายผู้เย็นชาและโดดเดี่ยวในโลกธุรกิจ ตอนนี้เขากลายเป็นเพียงพ่อคนหนึ่งที่ยอมก้มลงกอดลูกโดยไม่สนว่าเสื้อสูทราคาเท่าไหร่ ข้างนอกมีสายลมเย็นพัดผ่าน ผ้าม่านที่หน้าร้านขยับเบาๆเหมือนทักทาย ไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียกชื้นเป็นประกาย เสียงรถห่างไกลดังลอดเข้ามาเบาๆชายคนนั้นหันไปมองหญิงคนนั้นอีกครั้ง ผมอยากอยู่ที่นี่สักพักขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม หญิงคนนั้นนิ่งไปก่อนจะพยักหน้าช้าๆที่นี่ต้อนรับคุณเสมอถ้าคุณอยากเริ่มต้นอีกครั้ง เด็กชายเงยหน้ามองทั้งคู่ ยิ้มกว้างจนตาหยีแล้วพูดขึ้นเบาๆงั้นพรุ่งนี้หนูจะสอนพ่อทำข้าวผัดนะครับ ชายคนนั้นหัวเราะออกมาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ตกลงลูกชายพ่อ ในแสงไฟอบอุ่นกลางร้านเล็กๆทั้งสามคนยืนอยู่ด้วยกันพ่อแม่และลูก และสำหรับเขามันคือมื้อข้าวผัดที่มีค่าที่สุดในชีวิต รุ่งเช้าวันต่อมาแสงแดดอ่อนๆสาดลอดผ่านบานกระจกเข้ามาในร้าน กลิ่นข้าวสวยหุงใหม่ลอยคลุ้งทั่วห้อง เสียงกระทะกระทบเตาดังเป็นจังหวะชัดเจน ชายคนนั้นในชุดเสื้อเชิ้ตพับแขนยืนข้างลูกชายอย่างเก้ๆกังๆพ่อต้องทำยังไงต่อครับ เด็กชายยกตะหลิวขึ้นแล้วชี้ไปที่กระทะ ใส่น้ำมันแค่นี้พอครับเดี๋ยวจะไหม้ น้ำเสียงจริงจังของเด็กวัยเจ็ดขวบทำให้ชายคนนั้นหลุดหัวเราะ หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์มองทั้งคู่ด้วยแววตาอ่อนโยน แสงเช้าที่ลอดผ่านทำให้ใบหน้าเธอสว่างราวกับฝัน ชายคนนั้นเผลอมองอยู่นานก่อนจะหันกลับไปที่กระทะ เสียงฉ่าของน้ำมันดังขึ้นพร้อมกลิ่นหอมที่เริ่มคุ้นเคย แบบนี้ใช่ไหม เด็กชายพยักหน้ายิ้มกว้าง ใช่ครับพ่อเก่งมาก คำชมเรียบง่ายแต่กลับอบอุ่นจนหัวใจชายคนนั้นแทบละลาย ข้าวเริ่มกระเด้งในกระทะ กลิ่นกระเทียมผักและไข่ผสมกันอย่างลงตัว เสียงหัวเราะของทั้งสองคนดังแข่งกับเสียงเตาไฟ หญิงคนนั้นเผลอยิ้มน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เมื่อข้าวผัดเสร็จเด็กชายตักใส่จาน ชายคนนั้นหยิบช้อนขึ้นชิมอย่างระมัดระวัง รสชาติอ่อนกว่าเมื่อวานเล็กน้อยแต่กลับเต็มไปด้วยความหมาย เขามองลูกชายแล้วพูดช้าๆนี่ไม่ใช่แค่ข้าวผัดแต่มันคือสิ่งที่ทำให้พ่อได้กลับบ้าน เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มอย่างภาคภูมิ หญิงคนนั้นเดินเข้ามาวางมือบนไหล่ของทั้งสอง ขอบคุณที่กลับมาเธอพูดเสียงเบา ในวินาทีนั้นความรู้สึกทุกอย่างหลอมรวมกัน เสียงจานเสียงลมเสียงหัวใจเต้น ทุกอย่างกลายเป็นจังหวะเดียวกันของคำว่าครอบครัว ชายคนนั้นมองไปรอบร้านอีกครั้ง ภาพโต๊ะไม้เก่ากลิ่นข้าวผัดและเสียงหัวเราะของลูก ทั้งหมดคือสิ่งที่เขาเคยมองข้ามมาตลอดชีวิต แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าความร่ำรวยที่แท้จริง คือการได้อยู่ตรงนี้กับพวกเขาอีกครั้ง แสงแดดเริ่มแรงขึ้นเมื่อเวลาล่วงไปถึงสาย เสียงนกร้องจากต้นไม้หน้าร้านแทรกเข้ามาพร้อมสายลมอุ่น เด็กชายวิ่งไปเปิดประตูร้านป้ายไม้เล็กๆที่เขียนว่าเปิดแล้วแกว่งเบาๆกลิ่นข้าวผัดหอมอบอวลจนคนเดินผ่านหน้าร้านต้องหยุดมอง ชายคนนั้นยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์มองภาพลูกชายอย่างภูมิใจ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการได้อยู่ในครัวเล็กๆนี้จะทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าห้องประชุมหรูๆหญิงคนนั้นเดินเข้ามายื่นสมุดบัญชีเล่มเก่า ร้านเราเล็กแต่ลูกค้าประจำเยอะนะเธอยิ้มบางๆทุกคนชอบข้าวผัดสูตรนี้มาก เขารับสมุดมาเปิดดูทีละหน้า ตัวเลขเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความพยายามของสองแม่ลูก ชายคนนั้นถอนหายใจยาวแล้วพูดเสียงนุ่ม เราจะไม่เปลี่ยนสูตรนี้แม้จะเปิดสาขาใหม่ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น คุณจะขยายร้านเหรอ เขาพยักหน้าผมอยากให้คนทั่วเมืองได้รู้จักรสชาติของบ้านนี้ แต่ไม่ใช่ในแบบบริษัทไม่ใช่ในแบบซีอีโอ ในแบบของครอบครัวเรา เด็กชายหันมามองดวงตาเป็นประกาย หนูจะช่วยทำข้าวผัดทุกวันเลยครับ เสียงใสๆของลูกทำให้เขาหัวเราะออกมา ตกลงพ่อจะเป็นผู้ช่วยเชฟเอง หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆระวังจะโดนลูกสั่งนะ ชายคนนั้นยิ้มพ่อยอมทั้งนั้นถ้าได้อยู่ตรงนี้ สายตาทั้งสามสบกันกลางร้านเล็กๆในแสงแดดที่ลอดผ่านกระจกมันไม่ใช่แค่เช้าวันใหม่ แต่มันคือชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นอย่างแท้จริง เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังขึ้น ลูกค้าคนแรกของวันเดินเข้ามา ชายคนนั้นยิ้มพลางพูดขึ้นเบาๆยินดีต้อนรับครับร้านนี้มีข้าวผัดที่ทำด้วยหัวใจ เด็กชายยืนข้างๆพ่อยกตะหลิวขึ้นเตรียมทำ หญิงคนนั้นยืนยิ้มอยู่หลังเคาน์เตอร์ กลิ่นข้าวผัดหอมฟุ้งทั่วร้านอีกครั้ง และเสียงหัวเราะอบอุ่นของครอบครัวดังก้องไปพร้อมกับแสงแห่งวันใหม่ ลูกค้าคนแรกนั่งลงที่โต๊ะใกล้หน้าต่าง ชายคนนั้นยื่นเมนูให้ด้วยรอยยิ้มอบอุ่น หญิงคนนั้นจัดน้ำเย็นใส่แก้ววางลงบนโต๊ะ เด็กชายยืนหลังเตาไฟในกระทะลุกวับขึ้นอีกครั้ง เสียงฉ่าของน้ำมันดังสะท้อนทั่วร้าน ข้าวเม็ดขาวกระเด้งในกระทะทีละเม็ด เด็กชายขยับมืออย่างมั่นใจ ชายคนนั้นมองลูกด้วยสายตาภาคภูมิ เก่งมากลูกพ่อไม่เคยเห็นใครทำได้เท่านี้ ลูกค้าหันมามองอย่างสนใจ นี่คือเชฟตัวน้อยที่ทุกคนพูดถึงเหรอครับ หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆใช่ค่ะเขาเป็นเจ้าของสูตรข้าวผัดที่ทำให้ร้านเรากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เด็กชายยกจานข้าวผัดที่เสร็จใหม่ๆมาวางบนโต๊ะ กลิ่นหอมหวานของซอสผสมกลิ่นกระเทียมไม่จางๆลอยอบอวน ลูกค้าตักเข้าปากเพียงคำเดียวแล้วชะงัก รสชาตินี้มันเหมือนความทรงจำในวัยเด็กเลย ชายคนนั้นยิ้มมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบงัน เขารู้แล้วว่าข้าวผัดจานนี้ไม่ใช่แค่ของอร่อย แต่มันคือสะพานเชื่อมระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคต กลิ่นหอมนี้คือเสียงหัวใจของบ้านที่เขาเคยทำหล่นหายไปหญิงคนนั้นเดินมาหยุดข้างเขา คุณรู้ไหมตอนแอนจากไปเธอฝากบอกว่าอย่าให้ร้านนี้ดับ ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆผมจะไม่ให้มันดับอีกเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงลมพัดเข้ามาทางประตูที่เปิดค้างไว้ ผ้าม่านพลิ้วไหวแสงแดดสะท้อนเป็นลวดลายบนพื้น เด็กชายหัวเราะวิ่งไปเก็บจานเปล่ากลับมาที่ครัว ในทุกการขยับทุกเสียงทุกกลิ่น มีเพียงสิ่งเดียวที่ชัดเจนบ้านนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และสำหรับชายคนนั้น นี่ไม่ใช่เพียงร้านอาหารเล็กๆแต่มันคือจุดเริ่มต้นของคำว่าครอบครัวที่แท้จริงอีกครั้งในชีวิตเขา ช่วงบ่ายอากาศเริ่มร้อนขึ้นแสงแดดลอดผ่านกระจกหน้าร้านเป็นเส้นสีทอง ลูกค้าหลายคนเดินเข้ามาเรื่อยๆโต๊ะทุกตัวเต็มแน่น เสียงหัวเราะเสียงช้อนกระทบจานและกลิ่นข้าวผัดหอมหวานปะปนกันทั่วร้าน ชายคนนั้นยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ยิ้มบางๆพลางสังเกตทุกคนอย่างเงียบงัน เขารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นในจังหวะเดียวกับชีวิตของร้าน หญิงคนนั้นเดินมาพร้อมถาดน้ำเย็นวางลงตรงหน้าเขา เหนื่อยไหมคะวันนี้คนเยอะกว่าทุกวันเลย เขาพยักหน้าเบาๆเหนื่อยครับแต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขที่สุด เด็กชายยังคงอยู่หลังเตามือเล็กๆเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว ลูกค้าหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปเจ้าหนูเชฟ บางคนหัวเราะบางคนปรบมือให้ แสงจากกล้องส่องวาบทั่วห้องแต่ไม่มีใครสนใจเรื่องชื่อเสียง ทุกคนเพียงรู้สึกถึงความอบอุ่นในบรรยากาศนั้น ชายคนนั้นเดินเข้าไปข้างลูกชายยื่นมือช่วยจับกระทะ ขอพ่อช่วยหน่อยนะ เด็กชายยิ้มพ่อระวังนะครับน้ำมันมันร้อน เขาหัวเราะเสียงเบาพ่อไม่กลัวแล้วล่ะลูกอยู่ข้างๆทั้งคน หญิงคนนั้นยืนมองภาพตรงหน้าอย่างเงียบๆรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเธอมีทั้งความสุขและความโล่งใจ แสงจากเตาไฟสะท้อนในดวงตาเธอเป็นประกาย ราวกับเปลวไฟแห่งชีวิตที่เคยดับไปกำลังลุกขึ้นอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาปิดร้านทุกอย่างค่อยๆสงบลง แสงไฟในร้านเปลี่ยนเป็นสีส้มอบอุ่น โต๊ะเก็บเรียบร้อยเหลือเพียงจานข้าวผัดสุดท้ายวางอยู่กลางโต๊ะไม้เก่า ชายคนนั้นนั่งลงข้างลูกและหญิงคนนั้น เขาตักข้าวคำหนึ่งขึ้นช้าๆชิมและเงียบไปครู่หนึ่ง รสชาติเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความทรงจำ นี่แหละรสชาติของบ้านเขาพูดเบาๆหญิงคนนั้นยิ้มดวงตาเธอสั่นไหวแต่เปี่ยมด้วยความสุข เด็กชายเงยหน้ามองทั้งสองคน หนูดีใจที่พ่อกลับมาตอนนี้บ้านเราสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับ ชายคนนั้นวางมือลงบนหัวลูก ใช่แล้วลูกบ้านเรากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ลมยามเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านพลิ้วเบาเสียงจักจั่นดังอยู่ไกลๆกลิ่นข้าวผัดจานสุดท้ายยังลอยอยู่ในอากาศ และในความเงียบสงบของค่ำนั้น ทั้งสามคนรู้ว่าไม่มีอะไรขาดหายอีกต่อไป ค่ำวันนั้นฟ้าค่อยๆมืดลง แสงไฟจากร้านข้าวผัดบ้านเราส่องอบอุ่นอยู่กลางซอยเล็กๆป้ายไม้หน้าร้านแกว่งเบาๆตามแรงลม ภายในร้านเหลือเพียงเสียงหัวเราะแผ่วของสามคนที่นั่งล้อมโต๊ะไม้เก่า ชายคนนั้นวางตะเกียบลง มองลูกชายที่เริ่มง่วงจนเอนหัวพิงไหล่แม่ หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆวันนี้เขาคงเหนื่อยมากทั้งทำอาหารทั้งคุยกับลูกค้าทั้งวัน ชายคนนั้นยิ้มพลางลูบผมลูกเบาๆเขาทำได้ดีมากเหมือนมีบางอย่างในตัวเขาที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หญิงคนนั้นพยักหน้า เขาได้ทั้งฝีมือและหัวใจจากคุณ คำพูดนั้นทำให้ชายคนนั้นนิ่งไป สายตาเขาอ่อนโยนขึ้นทันทีเมื่อมองหน้าหญิงคนนั้น ขอบคุณที่เลี้ยงเขามาด้วยความรักแม้ผมจะไม่อยู่ หญิงคนนั้นยิ้มจางๆน้ำตาไหลลงอาบแก้ม ตอนนี้คุณอยู่แล้วแค่นั้นก็พอ เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังดังติ๊กติ๊กเป็นจังหวะช้าๆไฟในร้านส่องกระทบภาพวาดครอบครัวที่เด็กชายวาดไว้ ภาพนั้นมีพ่อแม่และลูกยืนอยู่ข้างเตาข้าวผัด แสงสีส้มสะท้อนบนภาพเหมือนมันมีชีวิตจริงๆชายคนนั้นลุกขึ้นเดินไปปิดไฟหน้าร้าน เขามองออกไปยังถนนเปียกชื้นที่สะท้อนแสงไฟเป็นประกาย ลมหายใจของเขาเบาและสงบ พรุ่งนี้เราเริ่มใหม่อีกวันนะเขาพูดพลางหันกลับไปมองสองคนที่รัก หญิงคนนั้นยิ้มอ่อน พรุ่งนี้เราจะทำข้าวผัดให้หอมกว่าเดิม เด็กชายพยักหน้างัวเงียแต่ยังพูดว่า หนูจะเป็นเชฟที่ทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจที่สุดในโลก ชายคนนั้นหัวเราะพลางอุ้มลูกขึ้น พ่อเชื่อแล้วลูกพ่อเชื่อเต็มหัวใจ ไฟในร้านค่อยๆดับลงเหลือเพียงแสงจากถนนที่ลอดผ่านกระจก เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ฝนแห่งความเศร้า มันคือฝนแห่งการเริ่มต้นใหม่ และในคืนนั้น ร้านข้าวผัดบ้านเรากลายเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ของการให้อภัย และของครอบครัวที่กลับมาพบกันอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เพราะหัวใจที่ยังจดจำคำว่าบ้านเสมอ